สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีค่ะน้องแมม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านสวัสดีพี่นัทด้วยนะคะวันนี้นะคะแหม่มพาคุณผู้ชมนะคะมาชมที่นา 16 ไร่ 2 งาน 79 ตารางวานะคะที่ดินแปลงนี้นะคะจะตั้งอยู่ที่ตำบลเมืองปราสาทอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะคะหรือโคราชบ้านเองค่ะส่วนบริเวณที่คุณผู้ชมเห็นด้านหน้านี้ที่เป็นบึงน้ำใหญ่ๆเนี่ยนะคะตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าบึงปากปลาคาบนะคะคุณผู้ชม
โอ้สวยมากๆเลยนะครับเป็นบึงใหญ่มากๆต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับวันนี้นะครับเราเดินทางมาจากตัวอำเภอโนนไทยนะครับวิ่งผ่านมาทาง ถนนโนนไทยโนนสูงนะครับแล้วก็เข้ามาทางชุมชนบ้านดอนเท้านะครับวิ่งตรงเข้ามาถึงแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับผม
ใช่แล้วค่ะส่วนบริเวณที่คุณผู้ชมเห็นนะคะที่แหม่มยืนอยู่ตรงนี้จะเป็นถนนนะคะเลียบกับบึงปากปลาคาบนะคะแล้วก็จะเป็นทุ่งนาอยู่ด้านหลังนู้นนะคะส่วนด้านนี้นะคะคุณผู้ชมเขาก็จะมีฝายนะคะแล้วก็จะมีคลองสวยๆนะคะล้อมรอบไปด้วยน้ำทั้งหมดเลยเป็นแหล่งน้ำธรรมชาตินะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับตรงนี้นะครับก็เขาเรียกกันว่าคลองปากปลาคาบนะครับเป็นคลองเนี่ยครับที่เรียบขนานไปกับแปลงที่ดินของเราเลยนะครับผมสวยงามมากๆนะครับบรรยากาศดีมากๆนะครับตรงนี้ก็คือฝายน้ำล้นนะครับ ที่รับน้ำจากบึงปากปลาคาบนะครับเข้าสู่คลองปากปลาคาบนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับเดินเรียบไปทางถนนนะครับหน้าแปลงที่ดินนะครับเพื่อ จะไปดูฝายน้ำล้นอีกฝั่งหนึ่งนะครับต้องบอกกันท่านผู้ชมก่อนนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ใกล้กับ บึงปากปลาคาบแล้วนะครับก็ยังติดฝายน้ำล้น2ฝายด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะตรงนี้นะคะที่คุณผู้ชมได้ยินเสียงนะคะก็คือเจ้าของนะคะเขากำลังปลูกกระท่อมน้อยปลายนาอยู่นะคะแล้วส่วนด้านนี้ก็จะเป็นถนนนะคะที่เลียบกับคลองแล้วก็ระหว่างที่นาด้วยนะคะคือถนนขั้นตรงกลางนะคะคุณผู้ชม
ว้าวสวยมากๆเลยนะครับตรงนี้คือด้านหน้าแปลงที่ดินนะครับตอนนี้เขาก็กำลังปลูกข้าวทำนาอยู่นะครับผม
สำหรับที่ดินแปลงนี้ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สวยงามมากๆนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับรถเราสามารถที่จะวิ่งเข้ามาจอดหน้าแปลงที่ดินได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะเนี่ยนะคะจะเป็นถนนดินแบบนี้เลยนะคะส่วนที่ดินนะคะก็ปัจจุบันเนี่ยเขากำลังปลูกข้าวทำนาอยู่นะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็ทำถนนนะคะเข้าไปในส่วนของกระท่อมด้านหลังนู้นเลยนะคะเดี๋ยวแหม่มจะพาคุณผู้ชมนะคะไปชมฝายอีกฝั่งหนึ่งนะคะเชิญเลยค่ะ
นี่นะครับทางด้านนี้นะครับก็เป็นบึงปากปลาคาบนะครับที่อยู่ใน ชุมชนนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านดอนเท้าได้ไหมคะน้องแหม่ม
ใช่ค่ะพี่นัทก็จะอยู่ใกล้ๆกับบ้านดอนเท้านะคะแล้วก็จะอยู่ใกล้ๆกับบ้านตะเคอของอำเภอโนนไทยนะคะอยู่ระหว่างกันนะคะก็คือเข้าออกได้หลายเส้นทางบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นถนนเนี่ยค่ะที่เข้าไปด้านหลังแปลงที่ดินนะคะที่มีกระท่อมอยู่ด้านหลังนู้นเลยนะคะคุณผู้ชมส่วนด้านข้างซ้ายขวาเนี่ยก็จะเป็นต้นไม้ต้นใหญ่นะคะมีต้นสะเดานะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ตะโกนะคะก็จะมีต้นตาลสวยๆล้อมรอบแปลงที่ดินด้วยนะคะตอนนี้ที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ หม้อข้าวหรืออะไรเนี่ยก็คือเจ้าของนะคะมา เขาเรียกว่ามาทำนาแล้วก็เหมือนมาตั้งแคมป์ตรงนี้ด้วยเลยนะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับผมโอ้โหก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่เรานะครับอยากนำเสนอให้ทางท่านผู้ชมนะครับได้รับชมนะครับได้จับจองเป็นเจ้าของนะครับที่ดินนะครับ1แปลงนะครับเนื้อที่กว้างขวางแบบนี้นะครับการเดินทางเนี่ยสะดวกสบายเลยนะครับสามารถเข้าออกได้นะครับ2เส้นทางนะครับไม่ว่าจะเป็นชุมชนบ้านดอนเท้าที่เรา เข้ามาเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็ทางด้านนี้นะครับที่น้องแหม่มกำลังเดินอยู่เนี่ยนะสามารถที่จะไปทะลุนะครับชุมชนอีกชุมชนหนึ่งนะครับชื่อว่าชุมชนบ้านตะคอได้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ว้าวตรงนี้สวยมากๆเลยนะครับตรงนี้ครับบรรยากาศนะครับของบึงปากปลาคาบนะครับทำเลดีนะครับวิวสวยนะครับธรรมชาติที่สวยงามมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะลมเย็นสบายมากๆเลยนะคะตรงนี้นะคะที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเขาจะสูบน้ำจากบึงปากปลาคาบเข้าไปในแปลงนานะคะแล้วแปลงนาเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นแปลง หลายๆแปลงเลยนะคะมีคันนากั้นอยู่นะคะคุณผู้ชมปัจจุบันนี้ก็คือปลูกข้าวทำนาอยู่นะคะหว่านกล้าแล้วนะคะแล้วก็ บางส่วนก็คือถอนกล้าแล้วเอาไปดำนาได้แล้วนะคะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะเราก็จะเห็นวิวต้นตาลนะคะแล้วก็เป็นต้นตะโกตรงนี้สวยๆเลยนะคะเหมือนจะเห็นเป็นแบบ ลูกตาลด้วยนะคะเนี่ยทานได้แล้วนะคะคุณผู้ชม
โอ้โหธรรมชาตินะครับในวิถีชุมชนนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับนอกจาก ราคาถูกแล้วนะครับยังได้วิวที่ ธรรมชาติที่สุดลูกหูลูกตานะครับแล้วก็ สามารถที่จะพัฒนานะครับในรูปแบบอสังหาต่างๆนะมากมายนะครับเพราะว่าพื้นที่ใช้สอยที่ดินแปลงนี้กว้างขวางมากจริงๆนะครับ
ใช่แบมทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ดินแปลงนี้นะคะเนื้อที่ 16 ไร่ 2 งานนะคะ 79 ตารางวานะคะจะตั้งอยู่ที่ตำบลเมืองปราสาทอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาอยู่ระหว่างโนนไทยแล้วก็โนนสูงนะคะคุณผู้ชมตรงบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นถนนนะคะที่ขั้นอยู่ระหว่างบึงปากปลาคาบแล้วก็ที่นาของเราที่ขายอยู่นะคะ แล้วบริเวณ
ว้าวสวยมากๆเลยครับตรงนี้นะครับ
ใช่แล้ว
ก็เป็นพื้นที่นานะครับแล้วก็นี่ครับบรรยากาศนะครับย่ำค่ำนะครับของที่ดินแปลงนี้นะครับสวยมากๆเลยนะครับหากท่านผู้ชมนะครับสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับโดยตลอดเวลานะครับตรงนี้ถนนสามประโยชน์นะครับเรียบกับ บึงปากปลาคาบนะครับตรงที่น้องแหม่มเดินอยู่นี่คือ ฝายน้ำล้นนะครับ บึงปากปลาคาบนะครับโอ้โหบรรยากาศเนี่ยยามเย็นนะครับ
ใช
สวยมากๆเลย่นะครับแสงทองนะครับที่ขอบฟ้าเนี่ยแล้วก็สายน้ำหลังน้องแหม่มเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับดูเป็นสีทองนะครับ
ถูกต้องค่ะ
สว่างไสวมากๆเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ ตอนนี้พระอาทิตย์ตกแล้วนะคะคุณผู้ชมก็คือเป็นยามค่ำแล้วนะคะ เราก็พาคุณผู้ชมนะคะมาชมช่วงยามค่ำของแปลงที่ดิน 16 ไร่ 2 งาน 79 ตารางวา ตรงนี้จะเป็นฝายนะคะคุณผู้ชมแล้วเขาก็จะมี ดอกบัวด้วยนะคะ สวยๆเป็นดอกบัวที่ทานได้นะคะ
ใช่ครับผมทางด้านนี้นะครับก็เป็น บึงปากปลาคาบนะครับที่สวยงามอย่างนี้นะครับสวยมากๆเลยนะครับผมก็บรรยากาศดีนะครับวิวสวยนะครับอากาศดีนะครับ ก็อยากให้ทางท่านผู้ชมนะครับได้รับชมกันนะครับแบบละเอียดแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านในของแปลงที่ดินนะครับสักนิดนึงนะครับตรงด้านนี้คือถนนสามประโยชน์นะครับที่ เข้าสู่แปลงที่ดินนะครับตรงด้านนี้นะครับรูปแปลงเนี่ยเห็นวิวนะครับเห็นเงานะครับชัดเจนอยู่นะครับนี่ครับบรรยากาศยามเย็นนะครับสวยไหมครับท่านผู้ชมแบบสวยมากๆเลยนะครับของ
ใช่ค่ะ
เมฆสีทองนะครับแล้วก็วิวท้องไร่ท้องนานะครับทำให้ท่านผู้ชมนะครับ สนใจที่ดินแปลงนี้ก็โทรสอบถามมาได้นะครับเดี๋ยวจะลงไปภายในแปลงที่ดินให้ทางท่านผู้ชมได้รับชมกันสักนิดนึงนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นที่นานะครับที่กว้างมากนะครับตรงนี้นะครับเป็นดินท้องนาที่ เป็นดินดำนะครับที่อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังแปลงเนี่ยครับที่พี่นัทผ่านแผ่นกล้องไปเนี่ยก็จะเป็น เขาเรียกว่าทานน้ำนะครับหรือคลอง ปากปลาคาบนั่นเองนะครับผม
ใช่ค่ะเจ้าของเนี่ยเขาขุดลอกคลองไว้เป็นคลองเล็กๆนะคะล้อมรอบแปลงที่ดินนะคะคุณผู้ชมส่วนคลองด้านหลังเนี่ยจะเป็นของสาธารณะนะคะ
โอ้โหวิวต้นตาลนี้สวยมากๆเลยน้องแหม่มครับเดี๋ยวขอเก็บภาพน้องแหม่มตรงนี้สักนิดนึงนะครับผมก็เป็นรูปของต้นตาลนะครับผ่านแสงสีทองเนี่ย
ตั้งแต่ต้นตาลไปเลย ใช่แล้ว โอ้โฮสวยมากเลย
สวยงามมากๆเลยนะครับผมตรงนี้เป็นที่นานะครับของ
ใช่
ตรงนี้เป็นตำบล
เมืองปราสาทอำเภอโนนสูงพี่นัทดูพระจันทร์ขึ้นแล้ว
เมืองปราสาทนะครับ โอ้ โห สวยมากๆนี่ครับ NW Real Estate 78 นะครับพาท่านผู้ชมนะครับมาชมนะครับบรรยากาศนะครับของที่ดินแปลงนี้นะครับผมธรรมชาติสวยมากๆเลยนะครับผมก็ทำเลดีอีกทำเลหนึ่งนะครับอยากให้ทางท่านผู้ชมนะครับได้รับชมนะครับภายในแปลงที่ดินนะครับที่สวยนะครับแล้วก็ ราคาถูกนะครับ
ใช
ใกล้กับตัวอำเภอโนนไทยอยู่ระหว่างตัวอำเภอโนนไทยตัวอำเภอโนนสูงนะครับผม
่ค่ะ ใช่ค่ะคุณผู้ชม
ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับเส้นทางนะครับ ที่ เราอยากจะแนะนำนะครับผมเนื่องจากว่าตัวอำเภอโนนสูงเนี่ยนะครับจะมี นทศนะครับวางผังโครงการรถไฟความเร็วสูงด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งสถานีที่น่าสนใจมากนะครับในด้านหลังแปลงที่ดินนะครับก็ทางท่านเจ้าของนะครับก็ขุดคลองนะครับหนึ่งคลองนะครับตรงด้านนี้นะครับเพื่อทำการเกษตรนะครับโอ้โหสวยมากๆนะครับตรงด้านนี้นะครับผม
ใช่ค่ะ หากคุณผู้ชมนะคะกำลังนึกภาพว่าเอ๊ะที่ดินแปลงนี้ดูกว้างมากๆเลยลักษณะเป็นอย่างไรนะคะแปลงนี้ตามโฉนดนะคะเป็นรูปหัวใจ
ว้าวที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นรูปหัวใจเลยนะครับผม
ค่ะ ใช่เป็นรูปหัวใจเลยถนนล้อมรอบน้ำล้อมรอบนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะเป็นวิวทุ่งนามีต้นตาลนะคะอยู่ไม่ไกลจากชุมชนดินดีอุดมสมบูรณ์นะคะมีแหล่งน้ำธรรมชาติล้อมรอบเลยนะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับไปชม ตรงที่เจ้าของนะครับสร้างกระต๊อบสักนิดนึงนะครับเพราะว่าท่านทางเจ้าของนะครับทำทางขึ้นมานะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าข้ามทางข้ามทุ่งนาเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่ง สถานที่นะครับที่เราอยากจะแนะนำให้ทางท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ
ใช่ค่ะเจ้าของนะคะขุด บ่อเลี้ยงปลาแล้วก็เอาดินนะคะมาถมเป็นถนนทางเข้านะคะจากถนนที่ติดกับบึงปากปลาคาบแล้วก็เข้าไปตรงกระท่อมนะคะคุณผู้ชมฉะนั้นคุณผู้ชมนะคะที่ซื้อที่ดินแปลงนี้นะคะก็จะได้ถนนเข้าที่นาของตัวเองนะคะไปสุดด้านหลังเลยนะคะ
ใช่ครับก็ท่านเจ้าของนะครับพัฒนาที่ดินขึ้นมาให้ทางท่านผู้ชมนะครับในระดับหนึ่งแล้วนะครับผมเอามาสรุปว่าที่ดินแปลงนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับสามารถที่จะทำในรูปแบบของการเกษตรก็ได้นะครับปลูกพืชผักผลไม้นะครับแล้วก็ทำที่ไร่ที่สวนนะครับปลูกบ้านพักอาศัยเนี่ยได้เลยนะครับหรือว่า
ใช่ค่ะ
พื้นที่ใช้ประโยชน์ใช้สอยเนี่ยเยอะแบบนี้ท่านผู้ชมสามารถที่จะทำเป็นในรูปแบบของรีสอร์ทโฮมสเตย์อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับผม
ตอนนี้เรากำลังจะพาคุณผู้ชมนะคะไปชมถนนที่เจ้าของ พัฒนาเพิ่มเติมนะคะตอนนี้ที่คุณผู้ชมได้ยินเสียงนะคะก็คือเจ้าของก็ยังไม่ได้กลับเลยนะคะเพราะว่าให้ช่างทำบ้านสวนอยู่เป็นกระท่อมปลายนานะคะคุณผู้ชมตอนนี้แหม่มก็เดินอยู่บนถนนนะคะที่กั้นระหว่างบึงปากปลาคาบกับที่นาที่เจ้าของฝากเราขายมานะคะเนื้อที่แปลงนี้16 ไร่ 2 งาน 79 ตารางวานะคะจะตั้งอยู่ที่ตำบลเมืองปราสาทอำเภอโนนสูงนะคะจังหวัดนครราชสีมานะคะคุณผู้ชม
ว้าวที่ดินแปลงนี้นะครับสวยงามมากๆเลยนะครับตรงด้านนี้นะครับก็คือแปลงที่ดินนะครับทั้งหมดนะครับเนื้อที่16ไร่กว่านะครับน้ำล้อมรอบนะครับ ถ้าดูทางผังดาวเทียมนะครับ ทุกท่านนะครับจะได้เห็นนะครับผังแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ เป็นรูปหัวใจนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งทำเลนะครับ ราคาถูกนะครับ ติดกับ บึงปากปลาคาบแบบนี้นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะโหช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นช่วงยามค่ำแล้วนะคะบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะลมเย็นสบายนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะได้ยินเสียงช่างนะคะกำลังปลูกกระท่อมอยู่นะคะคุณผู้ชมแล้วเขาก็มากางเต็นท์นะคะนอนพักอยู่ตรงแถวนี้เลยนะคะคุณผู้ชมหากคุณผู้ชมนะคะอยากจะมีที่ดินนะคะที่ ล้อมรอบด้วยแหล่งน้ำธรรมชาติแบบนี้แปลงนี้เหมาะมากๆเลยนะคะเพราะว่าเป็นที่นานะคะแล้วก็ติดกับบึงปากปลาคาบเป็นบึงน้ำสาธารณประโยชน์นะคะตอนนี้เจ้าของนะคะก็ทำถนนนะคะเข้าไปนะคะจากถนนที่เราเดินอยู่นะคะคุณผู้ชมแล้วก็เข้าไปจนถึงด้านในตรงกระท่อมเลยนะคะตอนนี้แบบกับพี่นัทนะคะอยากจะพาคุณผู้ชมเข้าไปชมบรรยากาศของทุ่งนายามค่ำนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
ได้ค่ะนี่นะครับถนนนะครับที่พี่นัทบอกนะครับที่ทางท่านเจ้าของนะครับ ขุดมาจากบ่อข้างหลังนู้นนะครับ แล้วก็มาทำถนนเส้นนี้นะครับ เพื่อ สร้างบ้านนะครับ ที่พักผ่อนนะครับ เป็นบ้านสวนนะครับเกษตรนะครับ ผมเนี่ยนะครับถนนเส้นนี้นะครับ กว้างนะครับ ไม่ต่ำกว่า 5 เมตรแน่นอนนะครับ แล้วก็สูง
โดยประมาณดีกว่าพี่นัทเพราะว่าจะมีส่วนที่กว้างแล้วก็เล็กกว่า
ได้ค่ะ
โดยประมาณนะคะเราจะบวกลบก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมสำหรับถนนเนี่ยเราดูจากสายตาก็กว้างมากๆเลยนะคะแล้วก็จะเป็นถนนที่ ค่อนข้างยาวเลยเพราะว่าไปสุดตรงด้านหลังแปลงที่ดินที่เขากำลังปลูกกระท่อมอยู่นะคะคุณผู้ชมด้านซ้ายมือที่คุณผู้ชมเห็นนะคะก็จะเป็นแปลงนาที่เขาปลูกกล้าแล้วแล้วก็กำลังดำนาอยู่นู่นนะคะเจ้าของยังดำนาอยู่เลย
โอ้โหเจ้าของยังทำนานะครับปลูกข้าวทำนานะครับทำสวนเกษตรอยู่ทางด้านนู้นนะครับท่านผู้ชมครับ
ขยันมากสุดยอดเลยค่ะ ใช่ทำด้วยตัวเอง ใช
ก็บ่งบอกเลยสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ
่
ดินดีน้ำดีอุดมสมบูรณ์นะครับ นอกจากฝั่งนี้นะครับที่เป็นเพาะกล้าทำนาแล้วนะครับ ที่ติดกับ ถนนสาธารณประโยชน์นะครับ แล้วก็เรียบไปกับ คลองปากปลาคาบนะครับ ทางด้านนี้นะครับที่น้องแหม่มกำลังเดินอยู่เนี่ยก็เป็นที่นานะครับอีก 2บิ่งใหญ่
ใช่ค่ะ
ๆ เลยนะครับผม
ถูกต้องค่ะ
โอ้สวยงามนะครับบรรยากาศนะครับช่วงเย็นนะครับที่ NW Real Estate 78 นะครับแล้วก็ ช่องขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะครับ พาท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ วันนี้นะครับเราพามาให้ชมนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับของที่ดินนะครับ แปลงราคาถูกนะครับรูปหัวใจนะครับ ที่ดินสวยนะครับ ราคาถูกนะครับ ใกล้ชุมชนบ้านดอนเท้านะครับ ใกล้ ชุมชนนะครับ บ้านตะคอนะครับ แล้วก็ติดกับ
ใช่ค่ะ
ถนนสาธารณประโยชน์นะครับ กว้างๆแบบนี้เลยนะครับ เอ๊ะเสียงอะไรคะน้องแมม
เขากำลังทำกระท่อมนะคะพี่นัทอยู่ตรงด้านโน้น
นี
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปชมบ่อปลาด้วยตรงด้านโน้นนะคะ
่ ได้ครับตรงนี้นะครับ ทางท่านเจ้าของนะครับกำลังปลูกนะครับ กระท่อมนะครับ สวนนะครับก็เรียกว่ากระท่อมน้อยปลายนาได้ไหมคะน้องแหม่ม
ได้เลยค่ะหรือว่าเป็นบ้านสวนก็ได้นะคะบ้านสวนยามเกษียณนะคะคุณผู้ชมหากคุณผู้ชมนะคะสนใจที่ดินนะคะที่เป็นธรรมชาติแบบนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะติดต่อสอบถามได้ตลอดเวลาเลยนะคะ
ใช่ครับ
เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปชมบ่อน้ำที่เจ้าของกำลังจะเลี้ยงปลาเพราะว่าเพิ่งขุดนะคะแล้วก็เอาดินมาถมตรงนี้
นี่ครับผม ถูกต้องนะครับนั่นนะครับนั่นคือท่านเจ้าของที่ดินนะครับกำลังป่ลูกข้าวนะครับทำสวนเกษตรอยู่ดังด้านนู้นนะครับ
ใช ปลูกข้าวอยู่
โอ้โห
ใช่ค่ะสุดยอดมาก
วิวสวยสุดลูกหูลูกตาแบบนี้นะครับ กับบรรยากาศนะครับยามค่ำนะครับยามเย็นนะครับ ผมที่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ
ใช่แล้ว
อยากให้ทางท่านผู้ชมนะครับ ได้รับชมกันนะครับผม
ใช่ค่ะนี่นะคะจะเป็นบ่อน้ำนะคะที่เราจะเอาไว้เลี้ยงปลาอันนี้คือเจ้าของแจ้งมานะคะคุณผู้ชมเนี่ยเป็นบ่อรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะไม่ได้ใหญ่มากนะคะคุณผู้ชมประมาณกำลังพอดีเลยนะคะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นถนนล้อมรอบบ่อเนี่ยจริงๆเราสามารถปลูกต้นไม้ได้ด้วยนะคะ
โอ้โห
หากคุณผู้ชมนะคะ สนใจที่ดินสวยๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะติดต่อสอบถามได้ตลอดเวลาเลยนะคะที่เบอร์ 0638412188 นะคะ แอดไลน์ ID 0638412188 ติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดช่อง YouTube นะคะชื่อช่องว่า NW Real Estate 78 นะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณครับน้องแหม่มครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมเรามาถึงณช่วงเวลานี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับค่ำนี้นะครับทางช่อง NW Real Estate 78 นะครับขอบคุณนะครับทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกข้อความขอบคุณทุกการกดไลค์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมและน้องแหม่มนะครับต้องขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ